หุ้นไทยที่ปรับขึ้นมากว่า 40% ในปี 2024 part ที่ 1 2 คนนั้นยนตามช่องนะครับ บางกลุ่มบางท่านอาจจะมองว่าหุ้นไทยนั้นไม่น่าสนใจ แต่ในขณะเดียวกันก็มีหุ้นนับ 10 ตัวนะครับที่ขึ้นมามากกว่า 40% หนึ่งในนั้นก็คือบริษัท The Practical Solution จำกัดมหาชนใช้ตัวย่อว่า TPS โดยมกราคมถึงพฤษภาคมปี 2024 นั้นปรับตัวขึ้นมาแล้ว 40.56% ณ วันที่ 29 พฤษภาคมปี 2024 นั้นมีราคาอยู่ที่ 3.90 บาท PE 13.35 ปันผล 3.93% และบริษัทมีกำไรสะสมอยู่ 221.45 ล้านบาท โดยธุรกิจของ TPS นะครับก็คือการให้คำปรึกษาออกแบบจัดหาติดตั้งและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ และอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ มีเรื่องที่น่าสนใจนะครับ วันที่ 9 พฤษภาคมปี 67 นั้นทางบริษัทได้แจ้งต่อตลาดหลักทรัพย์ว่า มีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างผู้ถือหุ้นรายใหญ่นะครับ โดยคุณมงคลประกิจชัยวัฒนา เดิมนั้นถือในสัดส่วน 8.7% หลังทำรายการนั้นขยับเพิ่มมาเป็น 11.152% โดยคุณมงคลประกิจชัยวัฒนานั้นถือว่าเป็นเซียนหุ้นท่านหนึ่งนะครับของเมืองไทยโดยมีพอร์ตการลงทุนนับหมื่นล้านบาท TPS นั้นมีบริษัทย่อยที่ประกอบธุรกิจที่น่าสนใจอยู่ 4 แห่ง บริษัทแรกนั้นมีทุนจดทะเบียน 5 ล้าน ทำธุรกิจดันท่อร้อยสายใต้ดิน ร้อยสายสื่อสาร 2 คือ Execure ทุนจดทะเบียน 9 ล้านบาท ให้บริการเฝ้าระวังและตอบโต้ภัยคุกคามทางไซเบอร์ 3 Great Surf ทุนจดทะเบียน 8 ล้านบาท ทำเกี่ยวกับโครงสร้างพื้นฐานอัจฉริยะ 4 คือ Apply Techne นำเข้าและติดตั้งเครื่องจักรอุปกรณ์และอุปกรณ์พิเศษที่ใช้งานเฉพาะด้านมีทุนจดทะเบียน 10 ล้านบาท โดยกราฟจะเป็นระบบไฮบริดนะครับ ด้านบนเป็นเทคนิคด้านล่างเป็นพื้นฐาน โดยแสดงอัตรากำไรสุทธิในแต่ละไตรมาส เวลาเพื่อนๆดูกราฟนะครับ ให้มองย้อนไปตั้งแต่วันที่หุ้นเข้าตลาดวันแรก เพื่อดูว่ามีแนวต้านซ่อนอยู่หรือไม่ โดย TPS นั้นเข้าจดทะเบียนกับตลาดหลักทรัพย์เมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายน ปี 2562 ลักษณะกราฟนั้นเป็นขาขึ้นนะครับ แต่ว่าในระหว่างทางก็มีการเป็นไซด์เวย์นะครับ ขึ้นขึ้นลงลง แล้วก็มาขึ้นดีมากนะครับ ในปีนี้คือ 2024 สีแดงนั้นให้คำนิยามว่าเป็นนักลงทุนรายใหญ่นะครับ ถ้ามีสีแดงเข้ามาสม่ำเสมอแปลว่านักลงทุนรายใหญ่ ให้ความสนใจกับหุ้นตัวนี้โดย TPS ก็มีลักษณะของสีแดงที่เป็นนักลงทุนรายใหญ่นะครับ อยู่สม่ำเสมอ ส่วนอัตรากำไรสุทธิรายไตรมาสล่าสุดนะครับอยู่ที่ 4.99% นั่นหมายความว่าขายของออกไป 100 บาท มีกำไรสุทธิ 4.99 บาท งบแสดงฐานะทางการเงินตรงนี้เป็นปี 65 ตรงกลางเป็นปี 66 แล้วก็บริเวณนี้นะครับไตรมาส 1 ปี 67 โดยสินทรัพย์รวมนั้นขยับเพิ่มขึ้นมาเป็นระยะนะครับ ปี 65 นั้นมีสินทรัพย์รวมอยู่ที่ 890 ล้าน ปี 66 เพิ่มมาเป็น 1,099 ล้าน และปี 67 ไตรมาส 1 มาเป็น 1,143 ล้าน โดยสินทรัพย์รวมนี้นะครับจะเท่ากับส่วนของผู้ถือหุ้นบวกกับหนี้สินรวมเสมอนะครับ ส่วนของผู้ถือหุ้นสีเขียวยิ่งมากกว่ายิ่งดี โดยที่ผ่านมาก็มีลักษณะที่ส่วนของผู้ถือหุ้นนั้นสูงกว่านะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้สูงกว่ามากมายนะครับ ในส่วนของกำไรสะสมไตรมาส 1 ปี 67 นะครับอยู่ที่ 221 ล้าน ในส่วนนี้ก็ปรับเพิ่มขึ้นดีเช่นกันนะครับ ปี 65 นั้นมีกำไรสะสมอยู่ที่ 127 ล้าน และเพิ่มมาเป็น 208 ล้านในปี 66 แล้วก็ 221 ล้านในไตรมาส 1 ปี 2567 อีกค่าหนึ่งที่นิยมใช้วิเคราะห์หุ้นนะครับก็คืออัตราส่วนหนี้สินต่อส่วนของผู้ถือหุ้นหรือว่า DE นั่นเอง ค่านี้เกิดจากอะไรเกิดจากการนำเอาหนี้สินรวมตั้งนะครับหารด้วยส่วนของผู้ถือหุ้น ยิ่งมีค่าน้อยเท่าไหร่ยิ่งดี น้อยกว่า 1 มากเท่าไหร่ยิ่งดี โดยในไตรมาส 1 ปี 67 นั้น DE ของ TPS อยู่ที่ 0.74 โดยลักษณะก็คือมีการปรับลดลงมานะครับ ปี 65 นั้นอยู่ที่ 0.96 และลดลงมาเล็กน้อยนะครับ 0.94 ในปี 66 แล้วก็ลดลงมาพอสมควร 0.74 ในไตรมาส 1 ปี 67 ค่านี้ก็ถือว่าปรับลง ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี งบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จนะครับ ในปี 65 นะครับ บริษัทมีรายได้ 987 ล้าน กำไร 76 ล้าน ปี 66 นะครับ รายได้รวมเพิ่มขึ้นมาเป็น 1,363 ล้าน กำไรก็เพิ่มขึ้นมาเป็น 116 ล้าน และในส่วนของไตรมาส 1 ปี 67 นะครับ มีรายได้รวม 338 ล้าน แล้วก็กำไรสุทธิ 17 ล้าน อัตราส่วนทางการเงินที่สำคัญนะครับ ตัวแรกคือ ROE หรือว่าอัตราผลตอบแทนผู้ถือหุ้นก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมาอยู่พอสมควรนะครับ ปี 65 นั้นค่านี้อยู่ที่ 17.65 และปรับเพิ่มขึ้นมาเป็น 22.96 ในปี 66 แล้วก็ไตรมาส 1 ปี 67 นะครับ ลดลงเล็กน้อยนะครับ อยู่ที่ 21.44 ROA หรือว่าอัตราผลตอบแทนทางสินทรัพย์ตัวนี้ก็มีการปรับเพิ่มขึ้นพอสมควร ปี 65 นั้นอยู่ที่ 11.29 ปรับเพิ่มขึ้นไปเป็น 15.37 ในปี 66 แล้วก็ไตรมาส 1 ปี 67 นั้นปรับเพิ่มขึ้นอีกเล็กน้อยนะครับ เป็น 16.01 ส่วนอัตรากำไรสุทธิหรือว่าขายของไป 100 บาทนะครับ เหลือกำไรเบ็ดเสร็จกี่บาท ก็มีลักษณะสวิงนะครับ ในปี 65 นั้นอยู่ที่ 7.48 แล้วก็ปี 66 ปรับเพิ่มขึ้นมาเป็น 8.83 และไตรมาส 1 ปี 67 นั้น ขยับลงมาเล็กน้อยนะครับ อยู่ที่ 5.46 หมายความว่าขายของไป 100 บาท หักต้นทุนหักภาษีเรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือกำไรอยู่ที่ 5.46 บาท มูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดนะครับ ก็คือการนำเอาราคาคูณด้วยจำนวนหุ้น บริษัทที่ดีนั้นควรจะมีมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดขยับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ วันที่ 30 ธันวาคมปี 65 บริษัทนั้นมีมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดอยู่ที่ 1,095 ล้าน ปี 66 อยู่ที่ 1,028 ล้านนะครับ ปรับลงมาเล็กน้อย แล้วก็ปรับเพิ่มขึ้นสูงพอสมควรนะครับ ในวันที่ 28 พฤษภาคม ปี 67 มูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดอยู่ที่ 1,623 ล้านบาท สำหรับสายปันผลนะครับ ก็ถือว่าบริษัท TPS นะครับ ก็ให้ผลตอบแทนที่สม่ำเสมอนะครับ ในวันที่ 30 กันยาปี 65 นะครับ จ่ายอยู่ 2.45% 30 กันยานะครับ ปี 66 จ่ายอยู่ 44% และวันที่ 31 มีนาคมปี 67 นะครับจ่ายอยู่ 3.93% สัดส่วนการถือหุ้นรายใหญ่นะครับลำดับที่ 1 ก็คือคุณบุญสมกิจเกษตรสถาพรนะครับถืออยู่ 28.53% ถ้าคิดเป็นจำนวนหุ้นก็คือ100กว่าล้านหุ้นนะครับลำดับที่ 2 ก็คือคุณมงคลประกิจชัยวัฒนาถืออยู่ 11.15% ลำดับที่ 3 คือคุณเมธี วิทาวาสิรินะครับขออภัยด้วยถ้าอ่านผิดนะครับถืออยู่ 9.50% ลำดับที่ 4 คือคุณจรัญญากิจเกษตรสถาพรถืออยู่ 5.98% ลำดับที่ 5 นะครับ คุณอุดมลักษณ์ใจซื่อกุลถืออยู่ 5.86% ในส่วนของผู้ถือหุ้นรายย่อยนะครับที่เป็นจำนวนคนวันที่ 27 มีนาคม ปี 66 ถืออยู่ 1,010 คน วันที่ 8 มีนาคม 67 นะครับเพิ่มอีกปีหนึ่งถืออยู่ 1,336 คนก็ขยับเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ 300 คน เพราะฉะนั้นหุ้นตัวนี้นะครับก็ยังมีนักลงทุนรายย่อยเข้ามาไม่มากนัก ข้อมูลสำคัญที่เพื่อนๆทุกท่านนะครับควรที่จะดูก่อนที่จะซื้อหุ้นทุกตัวนะครับก็คือข้อมูลวัน Opp Day พิมพ์คำว่า Opp Day แล้วก็ตามด้วยชื่อหุ้นนะครับเป็นวันที่ผู้บริหารมาแถลงผลงานที่ผ่านมา ทางบริษัทจะทำอะไรในอนาคตแล้วก็สามารถที่จะทำคำถามกับผู้บริหารได้ด้วยโดยทาง TPS นะครับก็ไตรมาสล่าสุดนะครับก็เป็นไตรมาสที่ 4 ปี 2023 โดยก็จะมีคุณดาวนภาสุขดวงนะครับท่านเป็น CFO ของบริษัท The Practical Solution ส่วนตรงกลางนี้นะครับก็คือท่านบุญสมกิจเกษตรสถาพรท่านเป็น CEO แล้วก็ท่านที่ 3 นะครับคุณอุมาพรเซี่ยงซุยนะครับท่านเป็น EVP Sale และเมื่อไปดู One of Day ย้อนหลังนะครับก็ปรากฏว่าทาง TPS นั้นก็มาสม่ำเสมอนะครับไตรมาส 4 ปี 66 ไตรมาส 2 ไตรมาสที่ 1 นะครับแล้วก็ปี 65 มีไตรมาส 4 แล้วก็ไตรมาสที่ 3 ซึ่งตรงนี้ผมถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับเพราะว่าทางบริษัทนั้นมีการมาออก Opp Day คือการให้ข้อมูลกับนักลงทุนสม่ำเสมอ แล้ววันนี้เพื่อนๆอยู่กับโค้ชโรจน์สำนัก Reinhoon ติดตามเราไว้ห่างไกลดอย